ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนพับรถกระดาษที่หลายๆ คนขอกันเข้ามานะครับผมท้ายคลิปมีแจกรถกระดาษด้วยดูให้จบนะครับ เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับผมในการพับดูและทำตามผมในคลิปได้เลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่โคตรแรงเลยนะครับผมรถไม่เบาจนเกินไป และไม่หนักจนเกินไป ผมใช้สูตรนี้ประจำครับในสมัยประถม